โอเคครับผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นในส่วนของกิจกรรมกางเกงยากูซ่าขาวนะครับผมเป็นการกลับมาของกางเกงยากูเซ่ยากูเซ่นะครับผมยากูซ่าแหละนะครับผมนี่มาพร้อมกับเซตยากูซ่าทั้งชุดนี้แล้วก็เกงนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยากูซ่าเอ้ยยากูซ่าใช่ปะยากูซ่าเออสีดำนะครับผมเซตแบบยากูซ่าสีดำแล้วก็กางเกงสีขาวนะครับมาพร้อมกันเลยทั้งสองชุดนะครับผมสองแบบเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่ามันมาในรูปแบบกิจกรรมแบบไหนนะครับแต่คือประเด็นคือพี่มีแล้วทั้งทั้งทั้งสองอะแต่ผู้หญิงน่าจะยังไม่มีนะผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมคลิปนี้พี่ขอสักห้าสิบไลค์เหมือนเดิมนะผมโอเคถ้าน้องๆพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่าผมไป let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXD`Gamer นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นในส่วนของกิจกรรมกางเกงยากุซ่าสีขาวแล้วก็กางเกงยากุซ่าสีดำนะครับผมเอ้ยเซ็ตยากุซ่าสีดำแล้วก็ในกางเกงสีขาวก็คือกางเกงที่พี่ใส่อยู่นี่แหละนะผม ชอบจัดเลยเพราะแบบมันสวยนะกางเกงยากุซ่านี้นะผมใส่กับเท้าเปล่าด้วยแล้วก็เสื้อสักทองนะผมเป็นอะไรที่แบบ perfect นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันดีกว่าว่ามันมาในรูปแบบไหนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆคนไหนยังต้องการหาเพชรตรงเพชรเติมก็สามารถเติมได้ที่เพจ นี่ ซีการ์ดนะผมมีทั้งเมลพาร์ทแล้วก็มีทั้ง ยูดีนะผมมีสองรูปแบบก็สามารถไปเลือกทักเพจไปได้นะครับผมว่าน้องๆต้องสะดวกแบบไหนนะครับผมตามนี้เลยนะครับลิงก์ก็ใต้คลิปนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่พายดูเออวันนั้นคลิปก่อนนั้นนะที่พี่ที่พี่ลงไปเมื่อวานอะคลิปนี้ที่พี่ว่า อี พี คืออะไรนี่มันต้องกินเห็ดเออก็คือแบบพอดีก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับเมื่อก่อนก่อนนั้นก็ ก็ พอจะรู้แหละนะครับ <laughs> มันรู้บ้างแหละเออนี่คือช่วงนี้พี่ไม่ได้เลยติด Minecraft นะครับผม ติด Minecraft ก็สามารถไปดู stream พี่ได้เลยนะครับผมพี่ stream ทุกวันพอวัน ไม่มีคนดูสักวันแต่คือพี่จะ stream ไปเรื่อยๆแล้วกันนะผม โอเคเดี๋ยวพี่พาดูดีกว่า อ๋อ อ๋อเซจากุซ่า แบบนี้เหรอของพี่มีเออของพี่ขาดสีขาวว่ะที่ยังไม่มีว่ะ สีขาวเท่าไหร่วะสองร้อยสี่สิบเก้าเลยเหรอ มีผู้หญิงนะครับ งั้นก็ต้องจัดกันแล้วแหละนะครับผม สองร้อยสี่สิบเก้า แต่คือประเด็นคือพี่ไม่ค่อยอยากสุ่มว่ะแบบนี้เฮ้ยแต่ก็สุ่มไม่อยากได้ไม่ไม่ยังไงชุดผู้หญิงพี่ก็ไม่ได้ใส่อยู่แล้วตอนนี้มีอยู่สี่หมื่น สี่หมื่น สี่พัน แปดร้อยเอ้ยแปด สองเอ้ยแปดห้านะครับ เฮ้ยเดี๋ยวสี่หมื่นศูนย์แปด ห้าโอเคสี่หมื่นสี่พันแปดสิบห้านะครับผมเดี๋ยวมาสุ่มมาลุ้นกันดูนะครับผมว่ามันจะหมดสกี่เพชรนะหุ้ยสิบครั้งร้อยห้าสิบเลยโอ้โหแพงว่ะ แพงว่ะไปครับ ช่วงนี้พี่ลงในส่วนของคลิปเอ่อคลิป Minecraft นะครับใครที่ชอบในส่วนของ Minecraft ก็สามารถไปดูคลิปพี่ได้เลยนะครับผมมีหลายรูปแบบเลยให้น้องๆเลือกดูกันนะครับ เฮ้ยได้มายี่สิบสาม เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ ครั้งละร้อยห้าสิบมันกี่ครั้งหนึ่งหนึ่งพันวะ เดี๋ยวนะ ประมาณพันห้าแน่นอนเลยว่ะถูกป่าวะหรือทะลุวะ วิห้าสิบนี่ห้าสิบขึ้นขวามือนี่ มันใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบวิน่าจะหลายพันอ่ะตอนนี้คือสามหกเก้าหกรอบอ่ะเก้าร้อยเลยนะครับ ไปครับ รอบที่สาม โอ้โห หมดเยอะว่ะคือถ้าได้หนึ่งร้อยก็คุ้มนะผมแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่คุ้ม ไปครับไปครับตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะ รอบที่สามแล้วแล้วก็รอบที่สี่ สี่และสี่และสี่และ ใช่ป่าวะคือถ้าหมดไอ้หมดสี่ร้อยอ่ะก็คือ ก็คือหมดหนึ่งพันอ่ะ งั้นพี่สุ่มประมาณสักหนึ่งพันแล้วกันนะครับผมไม่อยากสุ่มเยอะว่ะ เพราะชุดผู้หญิงพี่ไม่ได้ใส่ คือมันหมดเยอะอยู่นะคนดูหน้าทำเป็นเล่นไปครับ คอยดูว่างบหนึ่งพันอ่ะมันจะได้อะไรหรือเปล่านะ คืองบหนึ่งพันอ่ะเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบไม่มีตรงมีตังขนาดนั้นนะครับหนึ่งพันอ่ะมันเท่ากับสามร้อยบาทเลยนะคุณดูนะ หนึ่งพันน่าจะได้ประมาณสักเอ้ยประมาณพันห้าหรือว่าถึงพันหกไม่เกินสองพันละมั้ง ใช่ไม่เกินสองพันแน่นอนครับประมาณพันแปดประมาณนั้นแหละ ดูจากการคำนวณแล้วนะครับผมในการเล่นแปดสิบปีเอ้ยน้องๆบอกว่าพี่เล่นกี่ปีเอ้ยอยากรู้ว่าแบบพี่ลงคลิปอะไรแล้วก็ไม่รู้ด้วยพี่เล่นกี่ปีเล่นนี่นี่อยากรู้ว่าเล่นกี่ปีแหละครับนี่ครับ ไม่ใช่อันนี้ เอามันไม่ขึ้นเหรอ นี่นี่หกปีครับ เล่นกี่ปีหกปีครับเฮ้ยอันนี้มันเอ้ยมันเรียงแบบนี้ได้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเข้ามาเรียง เฮ้ยแบบนี้สวยวะว่ากัน มาครับนั่นอะงบหนึ่งพันก็ได้ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณพันห้านะครับผมประมาณพันห้าน่าจะได้อยู่กางเกงนะครับ ไปต่อไปต่อ ไม่รู้ว่ากี่พันแล้วแหละ แต่ไม่เกินสองพันแน่นอนตอนแรกว่าจะเอาแค่พันห้าวะแต่คือสุ่มมาแล้วมันเปลืองว่ะ เก้าเก้าไปครับ สองร้อยยี่สิบเก้า เธอห่วงใยฉันเสมอ แม้เราไม่ได้พบเจอ สองร้อยยี่สิบเก้าที่เหลือเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ได้ครั้งละสามสิบสองร้อยห้าสิบเรียบร้อยครับผมได้เป็นที่เรียบร้อยสองร้อยห้าสิบโทเค็นใช้เพชรไปทั้งหมดคอยดูนะว่าพี่คำนวณถูกหรือเปล่าตอนนั้นพี่บอกว่าประมาณพันแปด จากสี่หมื่นสี่พันนะผมลดเหลือสี่หมื่น ลบสี่หมื่นสองพัน สองแปดห้าอาชาริโอเห็นปะหมื่นเอ้ยพันแปดถ้าใครย้อนดูคลิปพี่ได้เลยก่อนนั้นนะพี่บอกว่าประมาณพันแปด ถูกไม่เกินสองพันไปครับสุ่มไปกดไปเลยผู้หญิงประมาณนี้นะครับผมในส่วนของยากุซ่าผู้หญิงนะครับ แล้วก็นี้ก็เป็นในส่วนของยากุซ่าผู้ชายสีขาวแล้วก็นี้เป็นสีสีดำนะครับผมน้องๆชอบสีขาวหรือว่าสีดำอ่ะ แต่พี่ชอบสีขาววะมันสวยเท่ จระเข้ฟาดหาง และคืออีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้อ่ะมันอยู่ไหนวะ อันนี้เหรอ ขอขอขอดูก่อน มันใส่ได้ด้วยเหรอ อู้เอาอันนี้ออกก่อน อู้ เฮ้ยอันนี้ดีกว่า สามารถสวมใส่ได้หนึ่งชิ้นเหรอ อะไรวะทำไมใส่ นี่มันใส่ได้ไม่ใช่เหรอ เอาทำไมไม่ได้วะ มันใส่คาตานะใส่แบบนี้ได้ด้วยหกปีไป แล้วก็ราชาอีโวไป สวยสวย แล้วก็ ไม่เอาละอะไรอีกวะน่าสนใจ สกินไป สวย เอ่อ สกินไป เสียงทั้งหมดราชาอีโว นี่ นี่ ผมตั้งตรงนี้ได้ด้วยวะ โอเคเอาเอาเรียงไปครับผม แป๊บนึงนะคลิปนี้ก็น้องๆก็น่าจะเห็นแล้วแหละเกงยากุซ่าไม่ต้องรีวิวเยอะหรอกขอตั้งค่านี้ก่อนเพิ่งเคยเห็น มีอีกปะวะ มินิวัวมีเปล่า หมดแล้วเวอร์มันขาดอีกอันเดียวนี่หว่า ทำไมที่หมดจังวะ มันมีหมัดด้วยนี่ ใช่ปะ อะไรวะ ตัวอื่น ครบ เอาหมดแล้วเหรอ ไม่ไหวเลย ประมาณนี้แล้วมั้งครับ แล้วก็ สาระสังหารใส่ไป เรามันสายถึกถึกทน เราผ่านมรสุมมาเยอะครับ ก็คืออกที่บ่า เอาสูงสุดห้าชิ้นเอ้า อย่างวะ โอเคเอาประมาณนี้ ก็มีอะไรอีก เออนี่คาตานะเฮ้ยคาตานะทำไมมันเป็นแบบนั้นวะ ทำไมนั้นใหญ่จังอะ ไม่ต้องไปใส่หรอก อุ้ยพอดีเลยป่ะเดี๋ยวนะ เอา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  มาใส่เอ้ยสวยสวยสวย เอ๊ะใส่ยูทูบเบอร์ดีกว่า ยศยศยศไปนี่ สวยใส่แบบนี้ได้ใส่แบบนี้ แล้วก็เอ่อชุดชุด เฮ้ยผมว่าผมไม่ใส่นี้ว่ะ ผมว่าผมใส่ใส่ชุดดีกว่า เออหัวก่อนหัวมันมีแค่หัวนี้เหรอมันไม่มีหัวหัวบาบันหัวแบบนี้เหรอ มันต้องมีสิ นี่ แล้วก็มีเอ่อเสื้อเสื้อเสื้อ เสื้อเสื้อเสื้อกำทองกำทอง อุ้ยแบบนี้คือ Free Fire มันอัปเดตมาอย่างเยอะเลยว่ะ เฮ้ยคลิปมันไปไกลแล้วว่ะช่างมันขออัปเดตยาวๆเลยแล้วกัน น้องๆก็ทางน้องแบบเบื่อก็จบคลิปที่ตอนสุ่มแล้วกันนะครับ ขอจัดนี้ก่อน กางเกงกางเกงกางเกงยากุซ่าสีขาวเมื่อกี้เลยที่สุ่มได้อะ เมื่อกี้ชุดผู้หญิงอะ อยู่ไหนวะ กางเกงยากุซ่า ใครไม่ซ่าแต่ยากุซ่า โหว่าทะลุแล้ววะ เห็นว่าผมเลยวะ แป๊บนึงนะครับ ขอหาก่อน ผมว่าผมตาดีนะ แต่คือถ้าเลยไปมันมันไม่ใช่แล้วแหละ ยากุซ่ามันไม่ใช่สีทองเหรอวะ คลิปนี้ยาวเลยแหละนะครับผมต้องขออภัยด้วยขอโม้หน่อยแล้วกัน ขอจัดนี้ก่อน เอ่อคลิปมันจบไปแล้วน้องๆสามารถออกได้เลยครับออกได้เลยแต่คืนนี้ขอขอเล่น นี่ไงยากุซ่าสี ทองและสีดำ แล้วประเด็นคือสีขาวมันอยู่ไหนวะ มันมันขอบสีฟ้าเหรอวะเกงยากุซ่า เพิ่งเคยเห็นไม่รู้เหมือนกัน เห็นแล้ว สวยแล้วก็ รองเท้ารองเท้า เท้าเปล่าไปเท้าเปล่า เท้าเปล่าไม่เหมือนใคร เท้าเปล่าเท้าเปล่า คลิปนี้สิบห้านาทีแน่นอนนะครับ ไหนวะ ปกติคือเขาจะตัดนะแต่พี่ขี้เกียจตัดว่ะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมเสร็จเลย โอ้ สวยว่าว้าวเป็นแบบนี้เลยเหรอ เชดเดี๋ยวค่อยจัดอีกทีหนึ่งนะผม โอเคประมาณนี้นะผมแล้วก็เกงยากุซ่าก็คืออันนี้ที่พี่ใส่นะผมชุดผู้หญิงก็แบบนี้แหละแต่คือมันเปลี่ยนแค่ด้านข้างนี้อย่างเดียวนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ก็แชร์ไว้ใต้พี่ด้วยนะผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ผมขอเปลี่ยนตาก่อน See you again tomorrow เจอกันครับ